สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวสูตรบ้านๆสูตรฉันเองจ้าทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวซดด้วยก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้าทุกคนค่ะ นี่เพื่อนๆบอกว่าที่คีบก๋วยเตี๋ยวมันสิมีแหลมๆแบบตรงๆบ่มีแล้วโอ้ยปรุงไม่ได้ปรุงให้ดูนะจ๊ะทุกคน ปลามาหลายแท้ ยกกัน คือหลายโพดโพบักโมบักแตงจ้ะ นี่ ใส่สารพัดอย่างนะจ๊ะ โพดผัก โพดผัก ไปเมืองไทยก็สิตะเวนหากินก๋วยเตี๋ยวล่ะทุกคน ง่ายสะดวกก๋วยเตี๋ยวส้มตำปิ้งไก่หมูไก่ โอ้แซ่บแซ่บ กินไหมลูก ชิมข้างๆได้นะไปเอา ช้อนกับถ้วยเล็กมาข้างๆ เนื้อซอยค่ะทุกคน เนื้อซอยใส่ข้างๆ เอาช้อนต่างหากมา เอาจานเล็กๆมาด้วย ลองมันหก โหดแล้ว ปรุงเข้มข้นมาก กินก๋วยเตี๋ยวต้องซดไปพร้อมกันกับน้ำแบบนี้
เอาไปอยู่ไหน เอาไปอยู่ไหน ไม่รู้
คาลัดเม็ดฟิน เผ็ดไหม
นั่งเทียนทำผมไม่จังเลย
ลองทำเองก็ได้ใส่เก๊กสุกแล้วก็ต้นหอม
ทำผมให้มี
กินข้าวกัน